สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ ก็คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็ก้าวมาสู่เป็นดวงครึ่งปีหลังแล้วเนาะ ก็คลิปนี้อาจารย์บอกเสมอนะคะ แล้วก็ขอเรียกเกริ่นก่อนที่จะเริ่มในการทำนายว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ อาจารย์อยากให้คุณดูคลิปนี้เป็นแนวทางหรือเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดี ดวงจะดีไม่ดีนะคะ อยู่ที่ตัวคุณที่ดูอาจารย์เป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ถือว่าดูเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดสติ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกลับไปสำหรับตัวคุณ แล้วก็รวมถึงมารับพลังงานด้านบวกหรือพลังงานด้านดีไปนะคะอ่าก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone มีทั้งแบบเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็ไม่เห็นหน้าอาจารย์ อันที่ไม่เห็นหน้าจะเป็น Pick a Card Pick a Stone ที่จะมี Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ มีพี่หินนะคะอ่าก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ เค เอฟ is Extra จะเห็นหน้าอาจารย์ แต่ก็จะเป็น Pick a Card หรือ Pick a Deck นะคะอ่าก็จะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นคุณสามารถไปไล่ดูเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดเบื่อเกิดเหงาใดๆนะคะอ่าแต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องเริ่มไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนของเดือนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะะเดี๋ยวเรามาดูดวงโดยภาพรวมทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์เช่นเดิมนะคะะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ ชาวราศีสิงห์ไพ่พิฆเนศจะขึ้นมามีอะไรบ้าง Openness Acceptance Two of Cups, Two of Pentacles, Page of Swords, Six of Wands, Knight of Cups, Five of Swords, Three of Wands, Seven of Cups, Seven of Pentacles, Four of Wands, Nine of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Magician ค่ะ โอเค พลังงานโดยภาพรวมที่อาจารย์เห็นนะคะ อาจารย์มองว่าในเดือนนี้ของคุณน่ะ คุณจะเปิดใจรับในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ มันอาจจะแปลว่าอ่าบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมา ช่วงนี้คุณเองอาจจะ รู้สึกว่าอยากเปิดรับอะไรใหม่ๆ หรือว่าคุณเองอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้น หรือประหนึ่งว่าเห็นธาตุแท้ของคนก็ได้เป็นได้หมดนะคะแต่อาจารย์มองไปในทางที่ดีว่าคุณเองอาจจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาในชีวิต เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ หรือว่าเปิดใจรับบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยปิดกั้นมาโดยตลอดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความรักเอ่อเรื่องงานเรื่องการก้าวหน้าในชีวิต การเปลี่ยนแปลงในชีวิตต่างๆก็ได้ บางคนอาจจะกลัวใหม่ๆ อาจจะกลัวในเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราได้ก้าวออกมาจากเซฟโซนของเราเพื่อมาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ อะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าคุณเองจะรู้สึกว่าโอเคกับมันในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ได้ดีมากๆ ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าฟ้าเปิดดวงเปิดสำหรับตัวคุณเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่า เราเองอาจจะ มีคนมั่นใจในศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้น เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าหรือแม้กระทั่งลูกน้องบางคนอาจจะเป็นแบบอยู่ในสถานะการทำงานต่างๆเนี่ยคืออ่ะคนรอบข้างคนรอบกายหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักอาจจะยอมรับในตัวเราเองมากยิ่งขึ้นหรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใครก็ได้นะ <laughs> อาจจะเป็นข่าวดีในลักษณะนี้ฉะนั้นคำว่าข่าวดีหรือว่าเปิดรับสิ่งใหม่ๆมันเป็นการยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่ดีเข้ามาในใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่หนึ่งอย่างเป็นคำเตือนก็คือเรามาระวังในเรื่องความอารมณ์ของเราบางทีบางคนอาจจะอารมณ์ติดมากเกินไปหรือบางทีบางครั้งอาจจะอารมณ์ค่อนข้างสวิงในบางจุดนะคะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคำว่าเป็นอารมณ์ติดเนี่ยคือ มันมันก็เป็นโลกแบบบางทีบางคนมีโลกส่วนตัวสูงก็เป็นนิสัยส่วนตัวเป็นมันมันเป็นเรื่องไม่ผิดนะคะแต่แค่ว่าคุณเองอาจจะเปิดรับในบางสิ่งบางอย่างที่มันควรที่จะเปิดรับแล้วก็ได้ฉะนั้นมันแปลว่าอ่าเรายังเป็นตัวตนของเราอยู่แหละแต่เราเองอาจจะเปิดรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในอ่าในจิตในสมองในความคิดเรามากยิ่งขึ้นเป็นหนึ่งเปิดโลกทัศน์นั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาหรือแข่งขันกับบุคคลอื่นนะคะในเชิงที่แบบอ่าทำยอดต่างๆอ่ามีธุรกิจต้องแข่งขันกันธุรกิจรูปแบบคล้ายๆกัน ช่วงนี้อาจจะแปลว่าแข่งขันเราได้รับชัยชนะแต่ทางที่ดีอย่างที่อาจารย์บอกเสมอว่าแข่งกับตัวเองดีที่สุดอย่าไปแข่งไปแข่งกับคนอื่นเลยแข่งกับตัวเราเองทำยังไงให้เราดูมีเอกลักษณ์ทำยังไงให้ สิ่งที่เราทำอยู่มันโดดเด่นขึ้นมาด้วยตัวของเราเองแล้วก็เป็นสไตล์ของเรานะคะเพื่อให้คนอื่นมาลอกเลียนแบบหรือทำตามไม่ได้อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าให้มองตัวเราสำคัญที่สุดเท่านั้นเองนะคะถ้าสมมติเราไปมองคนอื่นวิ่งตามคนนู้นคนนี้เหนื่อยไม่พอแล้วก็มันก็จะกลายเป็นเหมือนไปไปไปทำตามเขาแล้วก็ เราเองอาจจะไม่มีความสุข เพราะว่าเราต้องไปแข่งกับเขาตลอดเวลาเหนื่อยค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่าแข่งกับตัวเองดีกว่า แล้วก็มองตัวเองเปรียบเทียบในอดีตกับปัจจุบันเราทำดีขึ้นแล้วหรือยังอ่ะถ้าในในอดีตเราไม่โอเคเลยอ่ะตอนนี้เราเราเราพัฒนาขึ้นแล้วอ่ะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราเรารู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้ดีเลย หรือว่ามันอาจจะดิ่งลงอาจารย์จะบอกแบบนี้ว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์ให้โอกาสตัวเองนะคะ แล้วก็ลองใหม่ทำใหม่พยายามใหม่เท่านั้นเองขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะอ่ะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างอ่ะหรือว่าไม่ควรทำอย่างเดียวอะค่ะถ้าในหนึ่งอาชีพก็คือต้องทำอะไรหลากหลายแบบจัดการหลากหลายอย่างถึงจะดีนะคะยิ่งจัดการเยอะสิ่งก็ยิ่งดีสำหรับตัวคุณคุณจะจัดแจงจัดจัดการทุกๆอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกสนุกสนานกับมันแล้วบางท่านอาจจะแปลว่าต้องไปร่วมมือร่วมทำงานธุรกิจอะไรกับอีกบุคคลนึงอาจจะมี partner ทางธุรกิจอ่า business partner อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีอาชีพเสริมเข้ามาอีกหนึ่งอาชีพหรือว่ามีอะไรที่ต้องจัดการอีกหนึ่งอย่างแล้วก็ช่วงนี้ถ้าคุณต้องดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าอายุงานน้อยกว่าเราหรือว่าประสบการณ์หรือว่าตำแหน่งหน้าที่ที่น้อยกว่าเราอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าเราเราเราเหมือนต้องต้อง take care เขาหรือว่าเราต้องอ่าควบคุมเขาต้องคุมคนอะไรประมาณเนี้ยคือต้องระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่าอย่างที่อาจารย์พูดนะคะอ่าระวังเท่านั้นเองฉะนั้นก็ให้คิดก่อนทำอะไรคิดก่อนพูดแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะเนื่องจากหนึ่งอย่างอาจารย์จะบอกเลยว่าคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถในระดับหนึ่งเลยนะคะในแบบฉบับของคุณเองฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะคะะจงเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามานะคะอ่ะอาจารย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจคุณนะคะอาจารย์ยังอยู่ตรงนี้ให้เป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะโอเคสำหรับ เอ่อเริ่มการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ Temperance ขึ้นมาค่ะ The World Three of Swords Ace of Cups อ่ะ Ten of Cups นะคะอ่ะพลังงานที่อาจารย์เห็นอันดับแรกนะคะคืออาจารย์มองว่าสำหรับเรื่องการงานบางท่านอาจจะแปลว่ามีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจมากกว่าจริงๆการงานของคุณโอเคมากนะมันอาจบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอ่าแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าต้องติดต่อสื่อสารค่อนข้างเยอะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะหรือว่าล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาได้นะคะอย่างสง่าผ่าเผยอย่างสวยงามแต่บางท่านอาจจะแปลว่าในใจลึกๆมันเหมือนมีบาดแผลในใจรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ทำไม่ได้ดีหรือว่าค่อนข้างกดดันตัวเองหรือว่ามีคนคาดหวังในตัวคุณเองสูงทำให้ตัวเราเองมากดดันตัวเราเองนั่นเองนะคะฉะนั้นไอ้จิตใจตรงนี้เราสามารถสลัดออกมันมันออกได้ค่ะถึงแม้มันอาจจะพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มแบบปล่อยวางหรือสลัดความรู้สึกกดดันตรงนี้ออกอะค่ะมันก็มันก็จะทุกข์เราเองอะค่ะไม่มีใครทุกข์กับคุณเราเองเนี่ยทุกข์คนเดียวนะคะฉะนั้นสิ่งที่จะเอาความทุกข์หรือพลังงานด้านลบออกจากจิตใจก็คือ เอ่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ต้องกดดันตัวเองแล้วก็เราทำเต็มที่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราจะไม่มาเสียใจทีหลังถือว่าฉันทำเต็มที่แล้วฉะนั้นจงมีกำลังใจให้กับตัวเองแล้วอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณจงสู้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณขึ้นดีแค่ในจิตใจลึกๆที่มันเหมือนมีความรู้สึกอาจจะ สวิงต่างๆ ไม่มั่นใจ มันมีอะไรที่มันเหมือนอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอะมีความเครียด มีความอะไรที่มันแบบเหมือนประหนึ่งกดประสาทเราอยู่อะเหมือนอะไรมาแบบมากดเราอยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้นอย่าอย่าอย่าให้มารในใจมาผจญอยู่ในจิตใจของเรานะคะ อันนี้ก็คืออาจารย์ขอส่งกำลังใจให้มากๆ เพราะว่าจริงๆพอสุดท้ายพลังงานขึ้นดีไพ่ถึงโอกาสใหม่ๆไพ่ขึ้นการต้อนรับในสิ่งใหม่ๆ มีคนยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะแปลว่าเข้าใจกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมมากยิ่งขึ้น เข้าใจกับเจ้านายหรือว่าลูกน้อง หรือว่า coworker กันเอง จะเข้าใจในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำอาชีพอาจจะเกี่ยวโยงกับของมีคมต่างๆ อย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาล เป็นเชฟ เป็นนักซ่อม หรือแม้กระทั่งแบบอาชีพที่ต้องแบบอยู่ในพวกโครงโครงโครงสร้างแบบก่อสร้างอะไรเงี้ย อย่างเช่น วิศวกรและอื่นๆ และอื่นๆนะอ่าเป็นอู่ซ่อมรถก็ยังได้เลย หรือว่าแม้กระทั่งอาชีพเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น สื่อออนไลน์เทคโนโลยีทันสมัยต่างๆ หรือแม้กระทั่งของวินเทจก็ได้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นทันสมัยเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นของล้ำค่าของมีค่าเพชรพลอยของสวยงามต่างๆ หรือเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่ ของกินของบริโภคต่างๆนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ เอาเป็นว่าทุกอาชีพที่มีความสุจริต แล้วก็เราตั้งใจทำงานให้เต็มที่ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างออกมาดี แต่ถ้าในกรณีบางคนเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าออกจากงานที่เดิม หรือมีเหตุต้องออกจากงานที่เดิม แล้วอาจจะต้องไปทำงานที่ใหม่เลย ก็คือหางานได้หรือว่ามันมีงานรองรับอยู่แล้วนะคะ เมื่อมันถึงเวลาอะไรก็ตามแต่มันก็มันก็จะเป็นไปตามของมันแหละหนึ่งส่วนอีกหนึ่งส่วนก็อยู่ที่ความพยายามของเรา อาจารย์บอกว่าเมื่อถึงเวลาทุกๆอย่างมันก็จะกำหนดมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือเราก็ต้อง เหมือนเดินไปตามหมากเกม เดินไปตามหมากชีวิตที่ที่มันกำหนดมาในระดับหนึ่ง แต่ที่เหลือก็อยู่ที่ความคิดจิตใต้สำนึกสติของตัวเราด้วยนะคะ ประมาณนี้อ่ะโอเคขอเป็นกำลังใจให้คุณมากถือว่าดีๆนะ จริงๆเพราะพลังงานขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกคือเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น หรือเข้าใจในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับ การเรียนค่ะเป็นยังไงบ้าง Queen of Cups The Death ถ้าใครจะไปเรียนต่อเมืองนอกหรือเรียนด้านภาษาต่างๆ สามารถนะคะ ถือว่าได้ทำได้ไพ่ขึ้น The Sun อ่ะดีมากเลย ดีมากเลยอ่ะ Six of Pentacles นะคะ มันเหมือนมีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้น หรือว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่ม หรือมันแปลว่าบางท่านอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหมือนกำลังควบอะไรหลายอย่าง เพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเหมือนกับว่าทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันอ่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าต้องเอาหนังสือมาอ่านเยอะๆนะคะ เตรียมสอบอะไรเยอะๆ บางท่านอาจจะแปลว่าเตรียมสอบสำหรับใบขับขี่ก็คือเป็นการเรียนการสอบได้หมดเลย อะไรที่ทุกอย่างไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียน ในช่วงนี้จริงๆมันเป็นแค่เรื่องจิตใจที่รู้สึกว่ากดดันตัวเองมากกว่า ว่าเฮ้ยฉันทำไม่ดีฉันทำไม่ได้ ตรงนี้ต้องสลัดออกนะ อย่าไปกดดันตัวเองด้วยคำพูดแบบนี้ จงให้กำลังใจตัวเองว่าฉันทำได้ แล้วก็ฉันฉันจะเป็นเวอร์ชั่นตัวฉันที่ดีที่สุด คือเป็นเวอร์ชันของตัวฉันเอง ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ฉะนั้นในเรื่องการเรียนอาจารย์มองว่าดี แล้วไพ่ขึ้น The Sun ขึ้นมามันดี อ่า บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องสถานที่เรียนก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าค่อนข้างที่จะเหมือนทำอะไรก็ค่อนข้างราบรื่น หรือว่าเป็นที่ชื่นชม หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนด้วยซ้ำไป เพราะพลังงานขึ้นดี ดีมากๆนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะแปลว่าขอคำปรึกษากับคนที่เรา ไว้ใจแม้กระทั่งเป็นเพื่อนที่เขาอาจจะเรียนเก่งเรียนได้ดีหรือว่าปรึกษากับพวกอาจารย์ต่างๆก็ได้ที่เขาสอนเราที่เราไว้ใจนะคะเป็นการปรึกษาเป็นคนแบบเป็นการเข้าหาบุคคลอื่นเป็นเพื่อการช่วยเหลือในเรื่องการเล่าเรียนของเราก็ได้ถือว่าโอเคนะคะมันเหมือนกับว่าต้องร้องขออ่าแล้วเขาก็จะให้ความช่วยเหลือตรงนั้นนะคะหรือเราเองอาจจะไปช่วยเพื่อนแล้วเราก็เหมือนทบทวนตำราในเวลาเดียวกันก็ถือว่าได้แบบเหมือนเป็นหนึ่งว่าวินวินอ่ะเราช่วยเพื่อนเพื่อนก็เหมือนเป็นหนึ่งทบทวนให้เราเราก็ทบทวนให้กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยคือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างการเงินหนึ่งอย่างอ่าช่วงนี้เลยบอกว่าเงินมันเข้ามาแหละนะคะแต่รู้สึกว่าใช้จ่ายจะเยอะกว่าการเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะใช้ไปกับการซ่อมแซมซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกร่างกายหรือแม้กระทั่งตัดแว่นสายตาทำศัลยกรรมเป็นได้หมดเลยหรือบางท่านอาจจะแปลว่าหมดไปกับเรื่องค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ตามปกติแต่ช่วงนี้จะหมดเยอะเป็นพิเศษฉะนั้นใช้เงินอย่างมีสติแล้วก็ขอเสริมด้วยละกันถ้าพลังงานขึ้นแบบนี้คือเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านแต่ต้องทำมาหากินนะไม่ใช่ว่าสวดแล้วก็ <laughs> ไม่ทำมาหากินแล้วสวดแล้วโลภก็ไม่ได้ด้วยนะคะคือสวดเป็นสมาธิอาจารย์จะเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้ในอ่า ใน คลิปวิดีโอที่อาจารย์เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองนะคะแต่มันเป็นของแต่บทคาถาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงและหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโคและครูพึ่งหรือคุณไปอ่านประวัตินะคะอาจารย์พูดคร่าวๆตรงนี้เพราะว่าวิดีโอคงยาวมากไม่ได้เนาะอาจารย์ก็ทำคลิปเอาไว้ให้คุณแล้วมีทั้งหนึ่งร้อยแปดจบและเก้าจบอาจารย์แปะไว้ใต้ description นะคะเป็นพระคาถาเงินล้านถือว่าเป็นพระคาถาเสริมการสวดมนต์บททั่วไปก็ต้องสวดแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านแล้วก็หมั่นกระทำความดีแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็มีเคล็ดลับต่างๆที่สวดพระคาถาเงินล้านยังไงเห็นผลไปอ่านเอาเองด้านล่างนะคะไม่ต้องทักมาถามหลังไมค์นะเพราะอาจารย์เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้อ่านให้ละเอียดด้านล่างนะคะกดลิงก์ไปดูได้เลยพระคาถาเงินล้านอ่ามีอะไรบ้างลิงก์ที่อาจารย์แปะแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าบางคนยังมาถามอาจารย์หลังไมค์เพราะอาจารย์แปะแทบทุกคลิปเลยช่วยรบกวนดูด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่อยากจะสวดพระคาถาเงินล้านนะจ๊ะนะเพราะว่าอาจารย์ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะแทบจะประเคนให้ทุกคนแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์ด้วยความปรารถนาดีแล้วเป็นห่วงและตัวอาจารย์เองสวดพระคาถาเงินล้านเองมาสิบปีนะคะแต่สวดแล้วทำมาหากินนะทุกคนเอาหลักความเป็นจริงไม่ใช่แบบเพ้อเจ้อจนเกินไปหรือว่างมงายจนเกินไปทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเราและพระคาถาเงินล้านจะเป็นการเสริมแต่อาจารย์เชื่อนะคะแล้วอาจารย์พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าดีและเห็นผลนะคะอ่ะฉะนั้นก็ไปสวดซะมันจะยิ่งเสริมตัวคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วมันไม่ใช่แค่สวดพระคาถาเงินล้านจะช่วยเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวสติปัญญาปัดปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีปัดเป่าคนที่มันไม่ดีพลังงานด้านลบออกไปด้วยแล้วก็รวมถึงเสริมเรื่องสติปัญญาความคิดความอ่านต่างๆเราจะเรียนรู้ได้ไวกว่าคนอื่นเขาหรือทำอะไรค่อนข้างจะราบรื่นมากกว่าคนอื่นเขาหรือถ้ามีอุปสรรคปัญหาใดๆก็จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะอ่าประมาณนี้เลยแต่ถ้าในกรณีบางท่านทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมีคมอย่างที่อาจารย์บอกหรือบุกลุยเป็นอาชีพที่จะจะต้องเหมือนแบบอ่าเป็นอาชีพด้วยแต่ช่วยเหลือคนอื่นในเวลาเดียวกันกลับกลายเป็นว่าการเงินของคุณจะยิ่งได้ดีเหมือนประหนึ่งว่าบุญกุศลที่เรา ทำมาเนี่ยมันส่งผลให้กับตัวเรา แต่การทำบุญอาจารย์บอกอยู่เสมอ ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ใช่ทำแล้วหวังผล เอ่อ ขอให้นู่นนี่นั่นเนี้ยไม่ต้องนะคะ มันได้บุญแหละ แต่ได้บุญไม่เท่ากับคนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ คือการทำบุญที่แท้จริง คือการที่ทำบุญจริงๆนะคะ ฉะนั้นพลังงานขึ้นคำว่าถ้าใครเป็นคนที่หมั่นกระทำความดีและทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ มันอาจจะฟังดูแบบอุ้ยมันยากมากเลยค่ะ อ่าใช่มันอาจจะยาก อาจารย์ก็เป็นเมื่อก่อน ยิ่งทำบุญโลภ ฉันจะต้องแบบ ขอฉันทำบุญเนาะ ฉันก็ขอให้ได้บอลตรงนี้กลับคืนมาเยอะๆสิ อะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> คือจริงๆพอมา พอมาแบบโตขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์หลายๆอย่าง มันทำให้รู้ว่าจริงๆการทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์กลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้ขออะไรกลับได้มามากกว่าที่คิดด้วยซ้ำไป เยอะกว่าที่เราให้ไปด้วยซ้ำ ฉะนั้นบุญกุศลถ้าสมมติคุณมีตรงนั้น จะทำให้การเงินของคุณกลายเป็นว่าเงินเข้าแบบทะลุทะลวง เงินเข้าเป็นกอบเป็นกำ เงินเข้าแบบประหนึ่งมหาเศรษฐีตัวน้อยๆนะคะ บอกไว้เลย ฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งตรงข้ามถ้า ถ้าเราทำตามที่อาจารย์บอกหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจารย์พูดนะคะ แล้วก็รวมถึงอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกการสื่อสารต่างๆ หรือสื่อออนไลน์ต่างๆ ค่อนข้างดีนะคะ แต่ช่วงนี้การเงินของคุณมันเหมือนมีการแข่งแย่ง มีการแข่งขัน หรือมันแข่งกับเวลา หรือมันแปลว่า เอ่อ มันได้ตามที่เราทำอะค่ะ เหมือนเราทำเท่าไหร่เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า แต่ แต่อย่างที่อาจารย์บอกถ้าสวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มเติมเป็นประจำ เป็นหลายๆปีไม่ใช่วันสองวันเห็นผลนะคะ อ่า ห้าถึงหกเดือนขึ้นไปนะคะ ถ้าเราตั้งใจสวดจริงๆ อาจารย์ยังเชื่อว่าเงินมันจะเข้าเป็นกอบเป็นกำแบบอย่างเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็คู่แข่งศัตรูหมู่มารทำอะไรเราไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราจะลอยตัวเป็นหนึ่งอันดับหนึ่ง number one ประมาณนั้นนะคะ โอเค อาจจะพูดเยอะนิดนึงต้องขออภัย แต่พอดีพลังงานขึ้นมาอาจารย์จำเป็นจะต้องพูดนะคะ ด้วยความหวังดีและปรารถนาดี ถัดไป สำหรับเรื่องความรักคนโสด เอาโสดสนิทก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาดูคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน คนที่โสดสนิท ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองมีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่อนข้างสูงนะคะ อืม ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ หรือว่าคนที่เรียกว่าคนที่มีตำหนิก็ได้นะคะ เอ่อ เข้ามาในชีวิตก็ได้ อาจมีตำหนิเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่าอาจจะเป็นคน อ่า คนละศาสนา คนละวัฒนธรรม หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละจังหวัด อ่า หรือว่าอาจจะเป็นคำว่ามีแกประหว่างอายุที่แตกต่างกัน หรือว่า เอ่อ เขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเพิ่งผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่มา แล้วมาเจอเราอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา ถ้าเราเปิดโอกาสให้คนเข้ามา เรามีสังคมใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ พลังงานขึ้นคำว่าเดินทางถึงจะเจอ ถ้าเรามีโอกาสที่จะแบบเข้าสังคมใหม่ๆ นะ ไปพบปะผู้คน มีโอกาสเจอบุคคลคนนี้สูงมากๆ ถามว่าสื่อออนไลน์ได้ไหมก็เป็นได้ มีโอกาสเป็นได้ แต่ก็ขอให้คุณดูคนดีๆละกันนะคะ ยิ่งบางคนยังไม่เคยเจอกัน แล้วเจอในแอปพวก อ่า แอปหาคู่อะไรต่างๆอ่ะ อาจารย์ อาจารย์จะมองว่ามันมองได้สองมุม บางคนก็สมความปรารถนาจาก จาก จากการแบบใช้ ใช้แบบสื่อออนไลน์ในการหาคู่ แต่บางคนก็เจอคนที่ไม่โอเคก็เยอะมาก ฉะนั้นทุกอย่างมันมีสองมุมมองในสองมุม เหมือนประหนึ่งว่าโลกเรามันมีสองมุม มุมมองอะค่ะ ฉะนั้นก็เลยบอกว่าดูคนดีๆ ระวังคนดีๆแล้วกัน แต่มันบางท่านมีโอกาสเจอจากการที่ พูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างอู้บางท่านมีโอกาสได้ถึงขั้นเป็นแฟนกันถ้าสมมติคุณคุณทั้งสองคนคุยกันมาเป็นประจำหรือคุยกันมาเนิ่นนานแต่ถ้าในกรณีบางคนน่ะถ้าถ้าสมมติว่าคุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่าง คุยแค่หนึ่งคนอ่ะเราคุยกับเขาเขาคุยกับเราแค่หนึ่งคนไม่ได้มี choice ตัวอื่นอาจารย์มองว่ามีโอกาสได้เป็นแฟนสูงหรือว่าชอบกันมากขึ้นมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างไปได้ไวมากขึ้นอ่ะไปในทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าในกรณีบางคนเนี่ยอ่ะเรายังมีรักที่เผื่อเลือกอยู่ยังมี choice หลากหลายเขาก็มี choice หลากหลายมันก็จะกลายเป็นว่ามันยังยังต้องรอคอยไปอยู่เพราะว่ามันยังมีคำว่าตัวเลือกอื่นๆที่ยังเป็น option ในการเลือกอยู่ค่ะนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างหนึ่งอย่างขอคำเตือนเลยอย่าผิดศีลธรรมเพราะว่าช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องคำว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาหรืออาจจะมีบทท้าทายในความสัมพันธ์ของคุณเข้ามาไม่จำเป็นต้องเป็นเชิงชู้สาวเสมอไปมันอาจจะแปลว่าระยะทางอ่าหรือว่าปัจจัยอื่นๆที่มันเข้ามาเป็นปัญหาทำให้คุณทั้งสองคนอาจจะมีการทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนคุยอย่างเป็นผู้ใหญ่และยังมั่นคงในเรื่องความรักคือยังศรัทธาและมั่นคงยังรักกันอยู่ยังจับมือกันแน่นพอสิ่งเหล่านี้จะทำอะไรไม่ได้หนึ่งอย่างถ้ามันมีปัญหาในเรื่องคำว่าเงินทองทรัพย์สินหรือเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในความสัมพันธ์เข้ามาความสัมพันธ์ของคุณจะพังทลายลงอันนี้คือพูดได้ตรงๆแบบนี้เลยแต่ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งผิดศีลธรรมสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นแค่แบบสะง้อสะแงะกันบ้างมีง้องอนบ้างแต่สุดท้ายก็คือรักกันแล้วก็เกิดความมั่นคงเผลอๆถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายหรือว่าคิดจะสร้างอนาคตร่วมกันแต่ถ้ามันพังทลายเพราะว่าความความที่แบบนอกใจกันเกิดขึ้น หรือปัจจัยอื่นทำให้เกิดการทะเลาะกันแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็จะแปลว่าต่างคนต่างเดินออกจากกันนะคะอาจารย์ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันนะอันนี้เป็นแค่การทำนายโดยภาพรวมคือกว้างอย่าเอาไปทะเลาะกันอย่าเอาไปเครียดกันนะคะเพราะนี่มันเป็นดวงโดยภาพรวมนะแต่ดูเป็นแนวทางแล้วก็ป้องกันเอาไว้เท่านั้นเองว่าอ๋อถ้าทะเลาะกันจำคำของอาจารย์ไว้เลยคือมีสตินิดนึงเดินออกจากกันสักแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันเมื่ออารมณ์เย็นลงนะคะแต่อย่าปล่อยให้ปัญหามันข้ามวันข้ามคืนนะคะอันนี้บอกไว้เลยถ้ามันข้ามวันข้ามคืนมันก็จะทำให้ หัวใจมันยิ่งร้าวอะค่ะมันจะมีความร้าวฉานเกิดขึ้นแตกร้าวเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ระมัดระวังนะคะในเรื่องคำว่าปวดเหมือนแบบ เอ่อคุณทั้งสองคนน่ะมันมีความ รู้สึกล่อแร่ในบางบางคู่นะต้องบอกแบบนี้นะว่ามันมีความบอบบางในเรื่องความสัมพันธ์เหมือนมันเป็นเชือกบางๆที่มันผูกกันอยู่แต่มันเชือกไม่ไม่แน่นพออะแล้วมันพลังงานขึ้นเหมือนว่าเดินออกจากกันหรือต่างคนต่างอยู่มันเหมือนกับว่าต้องระมัดระวังเรื่องการหย่าร้างการมีปัญหากันซึ่งไม่ใช่ทุกคู่นะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกทำนายกว้างอย่าเอาไปทะเลาะกันอย่าเอาไปเครียดนะคะอ่าดูเป็นแนวทางพอว่าถ้าสมมติว่าคุณรักกันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือขอให้รักกันต่อไปแล้วก็มั่นคงมากๆด้วยนะคะขออวยพรแบบนี้เลยแต่ถ้าในช่วงระยะเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณมันเริ่มมีความเปราะบางมากๆอ่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือว่าไม่ค่อยพูดคุยกันหรือว่าหันหลังคุยกัน ไม่ค่อยสวีทหวานแหววเหมือนเดิม ต้องกลับมาทำตรงกันข้ามคือสวีทหวานแหววบ้าง พาไปฮันนีมูนกันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อมันเหมือนคนใดคนหนึ่งอีโก้สูงอ่ะ อีกคนหนึ่งไม่ยอม ถ้ามันมีการไม่ฟังกัน อ่า หรือว่า มีแต่คนแบบพูดกับพูด ทะเลาะกับทะเลาะ สาด สาด อ่า อารมณ์ใส่กัน มันก็ไม่จบอะค่ะ มันก็จะจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ช่วงนี้เรามาระวังให้มากนะคะ เป็นคำเตือน อ่า เป็นคำเตือนแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ มาดูกันนิดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวอาจารย์ใช้ไพ่นี้ดีกว่า สุขภาพนะคะ เป็นยังไงบ้าง เอ่อ ช่วงนี้เนี่ย สุขภาพ ระมัดระวัง อ้อ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องบอกแบบนี้ขอพูดเสริมนิดนึง บางท่าน เอ่อ ที่เป็นคู่เนี่ย มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกหรือท้องได้นะคะ อ่า มีโอกาสสูงนะ ถ้าอยากจะมีนะ ก็ ก็มีได้ ถ้ายังไม่อยากมีก็ป้องกันเท่านั้นเอง อ่า ในเรื่องสุขภาพน้ำหนักขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะแปลว่ากินเก่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ ออกกำลังกายบ้างนิดนึงละกัน ระวังไขมันในเส้นเลือดอุดตัน คอเลสเตอรอล นะคะ อ่า หรือว่า เกี่ยวกับเรื่อง หัวใจมันเต้นผิดปกตินะคะ มันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าทานอาหารอะไรเยอะเกินไป หรือว่านอนหลับไม่เป็นเวลานะคะ มันจะเป็นแบบคร่าวๆไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะคะ แล้วก็จะเป็นโรคทั่วๆไป ออฟฟิศซินโดรมปวดหลังนะคะ หรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เราหลังค่อมอะไรเงี้ยมันเป็นได้หมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ บางคนอาจจะเป็นการแพ้ภูมิแพ้ต่างๆ แพ้แบบอ่ะขนสัตว์หรือแพ้ฝุ่นหรือว่า เอ่อ เนื่องจาก เราอาจจะพักผ่อนน้อยหรือมีอาการเครียดมันทำให้บางทีภูมิในร่างกายเรามันต่ำ ฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ละกันนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญ อ่า การทำบุญอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าในโลกเรามันมีสองมุมมอง มีมุมที่ dark มากๆกับมุมที่สว่างมากๆนะคะ ถ้าในกรณีมุม dark เนี่ยอาจารย์ก็บอกเสมอเลยว่า กตัญญูเท่าที่คุณไหว ทำเท่าที่คุณไหว อาจารย์เข้าใจและเป็นเรื่อง sensitive มากๆ ฉะนั้นแต่ละบุคคลอาจจะมีอะไรต่างๆในชีวิตที่ไม่เหมือนกันในในการปูรากฐานมา ฉะนั้นก็เลยบอกว่าทำเท่าที่คุณไหวนะคะ เอาแบบที่ไม่กดดันแล้วก็ไม่ฝืนใจตัวเอง ถัดไปในมุมที่สว่างอย่างตัวอาจารย์อ่ะ อาจารย์ก็อันนี้คือเป็นเป็นความคิดเห็นของอาจารย์คนเดียวนะ ตัวอาจารย์เองอาจจะมีบุพการีหรือมีพ่อแม่นั่นแหละ จริงๆจริงๆอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมได้นะ สำหรับบางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณนะคะเอ่อ ในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเรามีมีพวกเขาที่ดีมากๆ อย่าลืมกตัญญูต่อพวกเขาให้มาก มันเป็นอะไรที่มัน จุดแบบสูงที่สุดอะอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ยิ่งดีกับพวกเขาเท่าไหร่ด้วยจิตบริสุทธิ์ อาจารย์ยิ่งมีความเจริญในหน้าที่การงาน และเจริญในทุกๆด้านที่อาจารย์ปรารถนาอ่ะต้องพูดแบบนี้เลย ฉะนั้นอาจารย์ยิ่งให้อาจารย์ยิ่งได้ แต่ต้องให้โดยที่แบบเราไม่ได้เดือดร้อนแล้วเราก็ไม่ได้พุชตัวเองจนมากเกินไป หรือเราไม่ได้ให้เพราะว่ามีความโลภอุ้ยอยากจะได้ดีอะไรเงี้ยนะคะ อาจารย์เน้นเป็นการดูแล หรือว่าบางทีซื้อกับข้าวซื้ออาหารให้ให้ให้พวกท่านทานอะไรเงี้ยนะคะ คืออาจารย์มองว่าชีวิตคนเรามันสั้นค่ะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ในทุกๆวัน เพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราหรือเขาใครจะอยู่แบบ นานกว่ากันไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ตรงนี้เป็นการบอกและเตือนสติทุกท่านเท่านั้นเองแต่ที่เหลือก็เป็นเป็นสิทธิ์ของคุณนะคุณจะทำอะไรเป็นเป็นเรื่องของคุณเพราะอาจารย์มีหน้าที่แค่บอกเฉยๆนะคะอ่ะเรามาดูทำบุญนอกบ้านนะคะคุณจะทำกับอะไรดีพลังงานมันหนึ่งอย่างคือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะหรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวก ธูปเทียนนะคะไปถวายวัดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำค่าน้ำค่าไฟหรือว่าถวายน้ำนะคะให้กับคนที่ถือศีลแปดน้ำปานะหรือว่าน้ำดื่มหรือแม้กระทั่งทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องคนยากไร้ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของกินน้ำเครื่องดื่มโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องน้ำจะยิ่งดีนะคะหรือว่าให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้หมาแมวปลานกอื่นๆหรือมูลนิธิช้างก็ได้ทำไปเลยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภค ลงทานก็ได้นะคะร่วมบุญกับเขาไปนะคะมันจะยิ่งดีต่อตัวคุณเพราะพลังงานขึ้นธาตุน้ำเสียหายไม่ได้หมายถึงว่าธาตุน้ำคุณไม่ดีเลยนะแต่หมายถึงว่าเราต้องไปอุดรูรั่วฉะนั้นทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำก็จะยิ่งดีแล้วก็ไพ่ขึ้นเติมไฟฉะนั้นมันแปลว่าตะเกียงต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบหล่อเทียนเทียนพรรษาหรืออะไรเงี้ยนะคะทำได้หมดเลยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำและสบายใจเรานะคะหรือแม้กระทั่งบริจาคเลือดก็ได้ถ้าบางคนบริจาคเลือดได้จะยิ่งดีนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแต่ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะวัดพระบาทน้ำพุก็มีที่อื่นๆก็มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนเจ็บไข้ได้ป่วยและของกินของบริโภคน้ำเครื่องดื่มต่างๆจะยิ่งดีนะคะโอเคเรื่องอื่นๆการสวดมนต์อาจารย์บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นถ้าคุณฟังอาจารย์มาโดยตลอดเรื่องการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์เน้นย้ำพระคาถาเงินล้านดีสำหรับคุณมากๆในเดือนนี้นะคะนอกนั้น ไม่มีอะไร จะต้องเตือนแล้วนะคะก็ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆแล้วขอให้คุณมีความสุขมากๆทั้งตัวและคุณและครอบครัวอาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำนายค่อนข้างละเอียดและครอบคลุมโดยภาพรวมให้กับทุกท่านแล้วนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตรงมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณเองอย่าดึงพลังงานด้านลบการทำดีอีกรูปแบบนึงนะคะก็คือการที่เราไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครไม่พูดว่าร้ายใครไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นเอาใจเขามาใส่ใจเราคิดก่อนพิมพ์คิดก่อนพูดจงมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตก่อนที่คุณจะทำอะไรให้คิดนิดนึงว่าถ้าเราไม่ต้องการให้คนอื่นทำเราเราแบบเราไม่ต้องการให้คนอื่นปฏิบัติกับเรายังไงเราอย่าทำแบบนั้นกับเขาฉะนั้นถ้าเราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติดีกับเราจงปฏิบัติดีกับพวกเขานะคะอาอาจารย์เลยบอกว่าทุกอย่างก็ต้องอยู่บนทางสายกลางอยู่บนความพอดีแต่ถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกไม่สะดวกเลยนะคะในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอ่าก็เป็นหาการหาพวกกิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิการอ่านหนังสือวาดรูปวาดเขียนอ่า <coughs> ถัก knitting ก็ได้หรือว่าทำอาชีพต่างๆที่แบบเป็นอาชีพเสริมที่มันทำให้เรารู้สึกจิตใจสงบเพราะว่าเรารู้สึกได้ทำในบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอยากทำเป็นงานอดิเรกก็ได้นะอ่าหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการเล่นโยคะนะคะหรือฟังเพลงปรับสมาธิแบบที่อาจารย์ทำก็ได้ฉะนั้นหา way ของตัวเองให้เจอแล้วกันขออนุญาตจบคำทำนายแบบเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ